วันนี้ชวนทุกคนคุยกันนะคะเรื่อง direct free kick ค่ะ หรือว่าการทำประตูได้จากลูกฟรีคิกโดยตรงที่ไม่ได้มีไปการแตะการ touch ไปสัมผัสใครกันมาก่อนนะคะ ขอเปิดคลิปแบบนี้ค่ะ ด้วยคำถามที่ว่านอกจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วใครคือผู้เล่นลิเวอร์พูลคนล่าสุดที่ยิงฟรีคิกแล้วตรงเข้าประตูไปเลยในพรีเมียร์ลีกค่ะ เดี๋ยวยุ้ยค่อยมาเฉลย แต่คำตอบนี้มันเกี่ยวกับเสื้อพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ยุ้ยใส่อยู่ด้วยนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าเสื้อคือปีไหน ยุ้ยว่าคุณน่าจะตอบได้ว่านักเตะคนคนนั้นคือใครค่ะ เอามาดูสถานการณ์นี้กันหน่อยค่ะ คือเราพูดถึงการขาดหายไปของเทรนต์อาร์โนลด์เนี่ย เราไม่ได้ขาดแค่เฉพาะแบ็คขวาจอมบุก แต่เรากำลังขาดคนยิงฟรีคิกประจำทีม หรือว่าลูกที่มันอาจจะเปลี่ยนเกมได้อย่าง direct free kick นั่นเอง วันนี้เทรนต์สำคัญกับทีมในการยิงฟรีคิกขนาดไหน นี่คือผู้เล่นที่ยิงฟรีคิกเป็นเบอร์หนึ่งของทีมนะคะ ตั้งแต่เทรนต์วัย 18 ปี ยิงฟรีคิกใส่ฮอฟเฟนไฮม์ในเกมยุโรปปี 2017 เทรนต์รับหน้าที่นี้เรื่อยมาค่ะ ชนิดที่ว่าไม่มีใครในทีมที่สามารถเทียบได้เลย เขาฝึกซ้อมอย่างหนัก จนสามารถยิงได้จากหลากหลายระยะ แล้วก็มุมที่หลากหลายด้วยค่ะ ทำไปได้ 6 ประตูจากฟรีคิกในพรีเมียร์ลีก รวมทุกรายการ 8 ประตู และประตูล่าสุดที่เทรนต์ทำได้แล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นประตูของเทรนต์ในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลนะ ก็คือเกมชนะฟูแล่ม 3 ประตูต่อ 1 ในเดือนเมษายน 2024 ค่ะ แล้วนับตั้งแต่เทรนต์เดบิวต์ในปี 2016 ลิเวอร์พูลยิงฟรีคิกตรงเข้าประตูในลีกไป 11 ลูกค่ะ นี่คืออันดับ 4 ของลีก แล้วมีแค่ 2 คนที่ยิงได้ หนึ่งในนั้นคือเทรนต์อาร์โนลด์ค่ะ ทีนี้มาดูกันหน่อย ใครจะเป็นคนรับหน้าที่ยิงจากนี้ คนแรกโมฮาเหม็ดซาลาห์ค่ะ ซาลาห์คือนักเตะที่ทำประตูได้มากมายจากจังหวะ Open Play ค่ะ 185 ลูกในพรีเมียร์ลีก แต่ปัญหาของมันก็คือซาลาห์ไม่เคยยิงฟรีคิกเข้าให้กับลิเวอร์พูลได้เลยจากโอกาสทั้งหมดที่เขามี 17 ครั้งนะ คือถามว่ายิง direct free kick เข้านี่ล่าสุดต้องย้อนกลับไปในเกมทีมชาติเลยนะคะ เจอกาน่าตอนปี 2017 แล้วก็ใส่อูกันดาในปี 2019 ค่ะ ทุกวันนี้ซาร่ามีบทบาทในจังหวะหลอก หรือว่าไปเลื่อนมุมให้คนอื่นยิงค่ะ อย่างเช่นในกรณีที่เขาทำให้เทรนต์ยิงเข้าใส่เชลซีในปี 2019 หรือเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ปล่อยให้ฮาเวียร์ เอลเลียตยิงใส่เชลซีแทน แต่ว่าน่าเสียดายที่ลูกนั้นเนี่ยมันไม่ตรงกรอบนะคะ ส่วนตัวเลือกอื่นๆในทีมที่มีอยู่ตอนนี้อะนอกซาร่าแล้วโซโบค่ะ โดมินิกโซโบสไลเล่นให้กับทีมชาติฮังการีคือดีมาก แต่มาทำให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสยิงฟรีคิกให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว 10 ครั้งยังไม่เข้า คนต่อมาเขาบอกคนนี้ดูมีแววอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ตอนนี้แม็กก้ารับหน้าที่เหมาเหมางานเตะมุมอยู่นะคะ ยิงไป 3 ครั้ง เคยชนเสาชนคาน แต่เขาบอกว่ามีแวว เพราะว่ามีเทคนิคที่ดี มีลุ้นจะมารับหน้าที่ตรงนี้แทน รายต่อมาคือฮาวิเอเลียตค่ะ ฮาวิเอเลียตเองเนี่ยยิงไป 3 ครั้งเช่นเดียวกัน ส่วนตัวยุ้ยชอบเรื่องของการยิงการจบสกอร์ของฮาวิเอเลียตนะ ว่าเขาการตัดสินใจ ค่อนข้างที่จะโอเค แต่ปัญหาของมันคืออนาคตไม่แน่ไม่นอนค่ะว่าเขาจะสามารถขึ้นมาเบียดเป็นเบอร์หนึ่งเป็นตัวจริงของทีมได้หรือไม่หรือว่าการได้ลงเล่นต่อเนื่อง ซึ่งก็จะส่งผลต่อการทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน และเฟอร์จิลฟานไดค่ะฟานไดเนี่ยเคยมีเปอร์เซ็นต์ในการยิงฟรีคิกที่สูสีกับเทรนต์ถ้าเกิดใครจำได้ยุ้ยเคยเล่าเบื้องหลังความมุ่งมั่นและ passion ของเทรนต์ไป เคยมีคลิปที่เทรนต์ดวลกับซาร่าและฟานไดและปรากฏว่าเขาเนี่ยดูเป็นรองที่สุดเลย แล้วคนที่ทำได้โดดเด่นมากๆ คือเฟอร์จิลฟานไดที่มีข่าวว่าตอนนั้นว่าเจอร์เก้นคล็อปกำลังจะเลือกใครเป็นคนยิงฟรีคิกของทีม และปรากฏว่าสิ่งที่เทรนต์ทำก็คือไปซื้อโกมาตั้งแล้วซ้อมยิงจากสวนหลังบ้านที่เชสเชียร์นี่คือหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้เขาเนี่ยมีความชำนาญในการยิงเป็นพิเศษเพราะว่าเขาซ้อมอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ แต่ปรากฏว่าฟานไดเองเนี่ยก็ไม่ได้ยิงเลยตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2023 ค่ะ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าเรื่องของการยิงฟรีคิกหรือว่าการได้ประตูจาก direct free kick สวยๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่เฉพาะลิเวอร์พูลค่ะ มันคือภาพรวมในพรีเมียร์ลีกด้วยเหมือนกัน เพราะภาพรวมพรีเมียร์ลีกเองเนี่ยฤดูกาลนี้มีการยิงฟรีคิกตรงเข้าได้แบบน้อยมากๆก็คือ 12 ประตู นี่ดูจะเป็นสถิติที่ต่ำสุดอันดับ 2 นับตั้งแต่ปี 1997 ถึงปี 1998 ด้วยนะคะ เพราะว่าฤดูกาลที่มันต่ำสุดเนี่ยมันคือ 11 ประตูด้วยกันสำหรับลิเวอร์พูลค่ะในซีซั่นนี้ 2024-2025 เนี่ยปรากฏว่าไม่มีประตูจากการยิงฟรีคิกเลย และจำนวนครั้งที่ยิงก็ต่ำสุดเป็นอันดับ 2 นับตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2017 อาสาเหตุหนึ่งทุกคนน่าจะได้เห็นภาพมากขึ้น ก็คือไม่ได้ฟาวในตำแหน่งที่ยิงบ่อยค่ะ เพราะว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยมันจะมาจากการเจาะริมเส้น ไม่ใช่กลางสนามนั่นเองนะคะ ก็พอเห็นเลยว่าพอมันไม่ได้ฟาวในจุดที่คุณยิงฟรีคิกได้เนี่ยมันทำให้ต้องเน้นเปิดเข้ากรอบมากกว่าที่จะยิงเอง ซึ่งมันก็มีความสัมพันธ์กับทิศทางในการโจมตีของลิเวอร์พูลค่ะ อาจจากภาพนี้ ทางฝั่งซ้าย 37% ทางฝั่งขวา 35% ตรงกลางแค่ 27% มันนำมาสู่เรื่องของโอกาสในการยิงตรงๆจากนอกกรอบกลางประตูนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงไปด้วยเช่นเดียวกันรีบมาดูเรื่องของการยิงฟรีคิกเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยจากโอกาสทั้งหมดตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2017 จนถึงปี 2024 ถึง 2025 ก็คือปีนี้จนถึงตอนนี้ 145 ครั้งจากการที่ได้ยิง direct free kick เนี่ยเป็นประตูเพียงแค่ 11 ประตูเท่านั้นเอง ในช่วง 5 ซีซั่นหลังสุดลิเวอร์พูลได้ประตูจาก direct free kick เพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้นค่ะ แน่นอนนะว่าพอเรื่องสไตล์การเล่นฟุตบอลมันเปลี่ยนแปลงไป เราก็ต้องยอมรับว่าภาพสวยๆที่เราเห็นในอดีตไม่มีละ ไม่ว่าจะเป็นเดวิดเบคแฮมหรือเจมส์วอร์ดพราวส์จากเซาท์แฮมป์ตันนะคะที่ยุ้ยเห็นในล่าสุดเนี่ยนักเตะสไตล์แบบนี้เรามักจะไม่ค่อยเห็น แต่ถึงแม้ว่าบทบาทของคนยิงฟรีคิกในปัจจุบันเองเนี่ยมันดูเหมือนจะลดน้อยลงไปนะคะโดยเฉพาะอย่าง direct free kick แต่ว่ามันก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะ การขาดหายไปของเทรนต์ไม่ใช่แค่แบ็คขวา แต่ว่ามันหมายถึงบทบาทคนยิงฟรีคิก มันก็อาจจะมีผลต่อรูปเกมนำมาสู่โอกาส พื้นที่ในการบุกที่เพิ่มมากขึ้น และจังหวะชี้ขาดในแมตช์ใหญ่ๆนั่นเองค่ะ ทิ้งท้ายกันไว้แบบนี้ค่ะทุกคนจำกันได้ไหมคำถามที่ถามไปตอนต้น นักเตะคนก่อนหน้าเทรนต์จากสโมสรลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้ในเกมพรีเมียร์ลีก คนคนนั้นคือฟิลิเป้ คูตินโญ่ค่ะ ยิง direct free kick ใส่ในเกมที่ชนะ Brighton and Hove Albion ไป 5 ประตูต่อ 1 เมื่อเดือนธันวาคมปี 2017 ก่อนที่ในเดือนถัดมามกราคม 2018 ฟิลิเป้ คูตินโญ่จะย้ายไปเป็นผู้เล่นคนใหม่ของบาร์เซโลนาค่ะ และเสื้อที่ใส่นี้คือเสื้อลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 นั่นเอง ไม่รู้ใครตอบถูกไว้ก่อนนะ ใครตอบถูกก่อนนี่เก่งมากเลยอะจากนี้เราก็ยังคงก้าวต่อไป และใครมีความเหมาะสมจะมายิงฟรีคิกแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดี มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ